สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาเฉลยโจทย์ภาษา C นะครับ ที่ครูได้เก็บคะแนนไปในคาบเรียนจำนวน สี่ ข้อนะครับ เรามาลองทำโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเขียนโปรแกรมเพื่อรับข้อมูลชื่อเพศอายุนะครับ เราจะมาเริ่มเขียนโค้ดเลยนะครับ บรรทัดที่หนึ่งก็พิมพ์ sharp include พิมพ์ sharp include stdio จุด h บรรทัดที่สอง ฟังก์ชัน main นะครับ ปีกาปีกาปิด โจทย์ข้อนี้ ก็ประกาศตัวแปรมาอยู่ สาม ตัวนะครับ ตัวแปรแรกรับชื่อ ก็ประกาศเป็น string นะครับตั้งชื่อตัวแปรว่า name เก็บ สามสิบ ตัวอักษร ตัวแปรที่สอง ตั้งชื่อว่า gender นะครับ gender ตัวแปรที่สามนะครับ เก็บอายุ เป็นเลขจำนวนเต็ม ตัวแปรชื่อ age age ขั้นต่อไปนะครับ ก็ใช้คำสั่ง print f print f นะครับ พิมพ์ข้อความว่า enter first name enter first name แล้วก็ทำการใช้คำสั่ง scanf รับค่า เป็น เปอร์เซ็นต์ s นะครับ คอมมา ถ้าเป็น เปอร์เซ็นต์ s ไม่ต้องมี and นะครับ ก็ตามด้วยชื่อตัวแปรก็คือ name นี่คือรับชื่อ ต่อไปรับเพศนะครับ ก็ใช้คำสั่ง printf Enter gender ซึ่งข้อความตัวนี้เราก็ให้พิมพ์ตามตัวอย่างของหน้าจอ output นะครับ ซึ่งเราได้ออกแบบไว้แล้วตามโจทย์นะครับ Enter gender นะครับ M ทับ F การรับค่าโดยใช้คำสั่ง scanf เหมือนเดิม ต่อตัวแปรตัวนี้จะรับตัวอักษรหนึ่งตัวก็เป็นเปอร์เซ็นต์ c นะครับ comma and ตัวแปรก็คือ gender gender บรรทัดต่อไปก็บอกให้ enter age นะครับก็ใช้คำสั่ง print f enter age รับอายุ แล้วก็ใช้คำสั่ง scanf ใช้คำสั่ง scanf รับอายุก็ใช้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ d comma and ตามด้วยชื่อตัวแปร age นะครับ ได้ทำการรับค่าแล้วก็เก็บค่าไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็นำค่าที่รับมาแสดงผลออกทางหน้าจอก็ใช้คำสั่ง printf printf หน่วยฟันหนู m colon นะครับ ก็พิมพ์ตามประโยคตามหน้าจอ output นะครับ ตรงคำตอบตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ s นะครับ ตามด้วยชื่อตัวแปรตามด้วยชื่อตัวแปร ต่อไปก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ แสดงเพศ printf gender colon gender จะเป็นเปอร์เซ็นต์ c เปอร์เซ็นต์ c ตามด้วยชื่อตัวแปรก็คือ gender ต่อไปใช้คำสั่ง printf นะครับ แสดงอายุ age ตัวนี้จะเป็น เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เปอร์เซ็นต์ d คอมมาตามด้วยชื่อตัวแปร age เนื่องจากเราต้องการให้ รับแสดง ทีละบรรทัด แสดงคนละบรรทัดนะครับ ก็ต้องใส่ backslash n นะครับ backslash n ต่อท้ายเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดู หลังจากที่เขียนโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ มาที่เมนูนะครับ execute กด compile ตรงนี้จะตั้งชื่อ โปรแกรม DevC ก็จะให้ ตั้งชื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะ compile จะตั้งเป็นหมายเลขข้อเลยนะครับ ชื่อ save นะครับ หลังจากที่โปรแกรม compile แล้วนะครับ error ศูนย์ warning ศูนย์นะครับ ไปที่ execute อีกรอบกด run นะครับ กด run ลอง ป้อนชื่อไปนะครับ กด enter สังเกตว่าผลลัพธ์นะครับ ก็จะถามชื่อแต่จะข้ามถามเพศไป ไปถามอายุแทนนะครับ สมมติอายุ สามสิบ นะครับ ก็จะแสดงชื่อ แล้วก็ เพศข้ามไปแล้วก็แสดงอายุนะครับ ตอนนี้ผล ผลรันหรือผลลัพธ์ของโปรแกรมมันไม่ได้ตามโจทย์นะครับ ก็ ลองแก้ไขนะครับ ลองเป็น ตัว gender ตัวนี้เป็น string นะครับ ก็ ก็ ห้า เป็นห้าเปลี่ยนตัวแปรตัวนี้เป็น s นะครับ ตัวนี้ ต้องใส่ มาเป็นที่ เปอร์เซ็นต์ s ลองดูวิธีนี้นะครับว่าจะได้ผลลัพธ์ไหมนะครับ execute compile อีก execute กด run อีกรอบนะครับ ลองอีกรอบ ลองป้อนชื่อวิทยานะครับ เป็น กด M สี่สิบ ได้ผลลัพธ์นะครับตามข้อหนึ่งนะครับ ก็ อาจจะเขียนโค้ดแบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนโค้ดแบบนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ หลังจากเฉลยข้อหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็มาลองทำข้อสองนะครับ โจทย์ข้อสองมีอยู่ว่าเขียนโปรแกรมหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม โดยรับค่าความยาวฐานและความสูงนะครับ จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ เราไปลองทำเลยนะครับ ก็ให้มาที่ไฟล์ new source file สร้างหน้าเอกสารใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับบรรทัดที่หนึ่ง sharp include stdio จุด h บรรทัดที่สอง ฟังก์ชัน main นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปีกกาปิด ข้อสองนะครับ ข้อสอง ก็ ตัวแปรนะครับจะใช้อยู่สามตัวนะครับ ก็ตัวแปรแรกก็เป็นเบสนะครับ รับความยาวฐาน ตัวแปรที่สอง รับค่าสูงนะครับ ตัวแปรตัวที่สามก็เกิดเกิดจากผลคำนวณเป็นพื้นที่นะครับ area ตัวนี้ก็จะเก็บพื้นที่ จะประกาศตัวแปรอยู่สามตัวนะครับ ก็เป็น int นะครับ int ตัวแปรตัวแรกชื่อว่า base ตัวแปรตัวสองชื่อว่า height นะครับ ตัวแปรตัวที่สามนะครับ จะประกาศเป็น float นะครับ เพราะว่า สูตรนะครับมีการหารนะครับ บางครั้งคำตอบอาจจะต้องมีทศนิยมนะครับ โดยตั้งชื่อ area มาต่อไปก็ printf printf พิมพ์ตามหน้าจอ output นะครับ บรรทัดที่หนึ่งก็บอกว่า enter enter base บรรทัดต่อไป ใช้คำสั่ง scanf ในการรับค่านะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้ก็จะเป็นรหัส ควบคุม นะครับ การแสดงก็คือเป็นควบคู่กับตัว ชนิดของตัวแปร int หรือ integer นะครับ ใส่ and ด้วยนะครับ and base นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง print นะครับ print รับค่าความสูง enter height scanf เปอร์เซ็นต์ d เหมือนกันนะ เปอร์เซ็นต์ d comma and ก็ตัวแปรชื่อว่า height ที่เราประกาศไว้นะครับ เป็นชนิดเลขจำนวนเต็ม ตอนนี้โค้ดเราก็จะรับค่าความยาวฐานแล้วก็ความสูงนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำการหาพื้นที่โดยใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ ก็จะใช้ตัวแปรที่ประกาศไว้อีกตัวหนึ่งคือ area นะครับ area เท่ากับนะครับ เศษหนึ่งสองก็ใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า คูณฐานคูณสูงนะครับ คูณใช้ดอกจัน ฐานก็คือตัวแปรเบสนะครับ คูณสูง height เครื่องหมายจบบรรทัด semicolon นะครับ ตอนนี้ก็คือค่าที่รับมานะครับ ความยาวฐานแล้วก็สูงก็จะมาคำนวณผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมาเก็บไว้ที่ตัวแปร area นะครับ area ก็ใช้คำสั่ง print นะครับ เนื่องจากจอ output นะครับ มีดอกจันแล้วก็ area ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เหมือนกับจอ output นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตามโจทย์ แล้วก็ใส่ backslash n ด้วยนะครับ อีกบรรทัดหนึ่งก็เป็น printf แสดง แสดงผลลัพธ์ของ area พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้จะเป็น เปอร์เซ็นต์ f เปอร์เซ็นต์ f นะครับ ตามที่ area เราได้ประกาศเป็น float float จะใช้ เปอร์เซ็นต์ f ที่เมนู execute compile นะครับ ตั้งชื่อว่า สอง Execute compile error ศูนย์ warning ศูนย์นะครับ execute run อีกรอบนะครับ แล้วก็ป้อนผลลัพธ์ตามตัวอย่าง รับมาเป็นสองนะครับ height เป็นสี่ คำตอบนะครับ area area เท่ากับ สี่จุดศูนย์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  ทศนิยมหกตำแหน่งนะครับซึ่ง โจทย์ให้กำหนดเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ก็เติม ศูนย์จุดสอง เข้าไประหว่างตัวเปอร์เซ็นต์กับตัว F นะครับ compile อีกรอบหนึ่ง execute compile execute run ป้อนสองนะครับฐานสองสูงสี่ คำตอบก็คือ area สี่จุดศูนย์ นะครับนี่คือเฉลยข้อสอง ข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูข้อสามนะครับ ข้อสามโจทย์บอกว่าเขียนโปรแกรมแปลงคจุดสจุดก็คือคศ เป็นพจุดสจุดเป็นพศพุทธศักราชนะครับ วงเล็บระยะห่างระหว่างคศกับพศเท่ากับห้าร้อยสี่สิบสามปีนะครับก็ เป็นโจทย์เกี่ยวกับการแปลงคศเป็นพศนะครับ มาเริ่มเขียนโปรแกรมเลยนะครับ สร้างเอกสารใหม่ไฟล์ new source file บรรทัดที่หนึ่ง sharp include stdio จุด h บรรทัดที่สอง function main ปีกาเปิดปีกาปิด ข้อสามนะครับก็จะประกาศตัวแปร มาหนึ่งตัวนะครับรับค่าปีคศ ครับ ประกาศตัวแปรรับค่าแล้วก็อีกตัวแปรหนึ่ง อีกตัวแปรหนึ่งจะประกาศเพื่อใช้เก็บปีพศนะครับ ก็เป็น int นะครับ เป็น int ตัวแปรตัวแรก Christian ตัวนี้นะครับประกาศตามหน้าจอเลยนะครับ ตัวแปรตัวที่สองคือ Buddhist นะครับ มาต่อไปก็ ใช้คำสั่ง f นะครับเพื่อแสดงข้อความคำว่า input ในบรรทัดนี้นะครับ นะครับ เครื่องหมายจบบรรทัด หลังจากนั้นก็ทำการใช้คำสั่ง scanf scanf ตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ d comma and นะครับ ปีคศ ตัวแปรชื่อตัวนี้นะครับคริสเตียน มาใส่ตรงนี้ ครับ หลังจากที่ รับปีคศมาแล้วก็เอามาคำนวณนะครับเอามาคำนวณระยะห่างระหว่างปีคศกับพศซึ่งก็ต้อง เอามา เอามาบวกกันนะครับ เอามาบวกกัน อันนี้ปีคศนะครับก็จะเท่ากับ ค่าที่รับมานะครับ ปีคศที่รับมาคือตัวแปรตัวนี้ บวก ครับบวกกับห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ห้าร้อยสี่สิบสามคือ ปีระยะห่างระหว่างปีคศกับพศนะครับ นี่คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการแสดงผลนะครับ ใช้คำสั่ง printf แสดงผลก็เป็น convert นะครับ Buddhist copy ทั้งประโยคมานะครับ ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เปอร์เซ็นต์ d เพื่อที่ผลลัพธ์จะได้แสดงตรงนี้นะครับเป็นรหัส ควบคุมการแสดงผลนะครับตามด้วยชื่อตัวแปร Buddhist นะครับเก็บผลลัพธ์ของการคำนวณ นะครับ ไปที่ โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่ execute compile ข้อสามนะครับ save warning ศูนย์นะครับ error ศูนย์ไม่มี error execute run execute run นะครับ ลองป้อน รับตามตัวอย่างหน้าจอครับสองพันยี่สิบนะครับ รับที่ได้ต้องเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอ๋ออันนี้ผมน่าจะผิด นะครับ ข้อสามก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกรอบนึงนะครับ execute compile execute run ป้อนปีคคริสต์ศักราชคศปัจจุบันคศสองพันยี่สิบ กด enter จะต้องเป็นคศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ โอเคนะครับข้อสาม ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่นะครับ ข้อสี่ เขียนโปรแกรมหาคำตอบของสมการ a a สองบวก b สองเท่ากับ c โดยเขียนโปรแกรมรับค่าตัวเลข a b ตามตัวอย่าง output นะครับ ก็มาถึงข้อสี่เลยนะครับ ที่ไฟล์ new source file เหมือนเดิมครับ sharp include stdio จุด h main ปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ตอนนี้ก็ประกาศตัวแปร สามตัวนะครับ ตัวแปร a ตัวแปร b นะครับ แล้วก็ตัวแปร answer ผลลัพธ์นะครับ เป็น ชนิด int นะครับ หมดเลยนะครับ แปร a ตัวแปร b แล้วก็ ตัว answer ครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ หน้าจอคุณบอกว่า enter number a แล้วก็ใช้คำสั่ง print f print f enter number a นะครับ ก็ ใส่ประโยคตามนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง scan f รับค่านะครับ เป็น percent d comma and ตัวแปร a นะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่สอง ของตัวอย่าง output enter number b ก็ใช้คำสั่ง print f นะครับ ประโยคข้อความก็ enter number b scan f นะครับ รับค่า percent d comma and ตัวแปร b ต่อไปหน้าจอ output นะครับ ให้แสดงข้อความ a สองบวก b สองเท่ากับ c นะครับ อันนี้เป็นประโยคแสดง ข้อความธรรมดานะครับ ก็ ใช้คำสั่ง printf นะครับ ต่อไปใส่ backslash n ด้วยนะครับ เพื่อให้บรรทัดต่อไปขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ต่อไป ผลลัพธ์ ครับเกิดจากสมการ a สองบวก b สองเท่ากับ c นะครับ ก็ตั้งสมการก็ได้นะครับ ตัวแปร answer นะครับ answer ก็ เท่ากับ A นะตัวแปร A นะครับ คูณ สอง บวก ตัวแปร B คูณ ตัวแปร B คูณสอง นะครับ เนื่องจาก ลำดับการทำงานของเครื่องหมายนะครับลำดับการทำงานให้ ใส่วงเล็บไว้นะครับใส่วงเล็บเพื่อแบ่งลักษณะของการทำงาน ตามเครื่องหมายนะครับ หลังจากคำนวณเสร็จแล้วนะครับก็ใช้คำสั่ง printf เพื่อแสดงผลลัพธ์นะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเก็บไว้ในตัวแปร answer นะครับเราตัวแปร answer มาแสดง ไปเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการ execute compile ตั้งชื่อว่า สี่ นะครับ error ศูนย์ warning ศูนย์นะครับ execute run ป้อนตามตัวอย่างนะครับป้อนหนึ่ง enter ป้อนสองนะครับ answer เท่ากับหกนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปเฉลยโจทย์ภาษา C นะครับสี่ข้อ ถ้า คนไหนชอบ ก็ลองทำดูนะครับเพื่อได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ นี้ก็ขอคลิปนำเสนอ การเฉลยภาษา C ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ